อันการงาน นั้นประเสริฐ ตรงที่สนุก ยิ่งทำงาน ยิ่งเป็นสุข ทุกสถาน ทำชีวิต ให้สดใส ใจเบิกบาน ในการงาน ประจำวัน นั่นเองนา เมื่ออย่างนี้ มีแต่คน วิมลจิต เย็นสนิท ดวงใจ ไร้โทสา เกิดสังคม ที่อุดม ด้วยเมตตา อยากเรียกว่า ธรรมิกะ สังคมนิยม ผลของงาน ล้นเหลือเพื่อแผ่ทั่ว สัตว์ทุกตัว ใหญ่น้อย พลอยสุขสม ทั้งเมืองเล็ก เมืองใหญ่ ได้ชื่นชม โลกระดม สุขว่าง ทางนิพพาน อันการงาน คือคุณค่าของมนุษย์ ของมีเกียรติ สูงสุด อย่าสงสัย ถ้าสนุก ด้วยการงาน เบิกบานใจ ไม่เท่าไหร่ รู้ธรรม ช่ำซึ้งจริง ตัวการงาน คือตัวการประพฤติธรรม พร้อมกันไป หลายสัม มีค่ายิ่ง ถ้าจะเปรียบ ก็เหมือนคน ฉลาดยิ่ง นัดเดียววิ่งเก็บนก หลายพกเอ่ย เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนฟังทั้งหลาย วันนี้ก็ตรงกับวัน พฤหัสบดีที่ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมแปดค่ำเดือนสาม ซึ่งเป็นวันพระ หมดโคลนตอนต้นนั้น พูดถึงเรื่องของ การงาน นะ เพราะทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องมีการ ทำงาน นะ จะมีความรู้มากรู้น้อย มีการศึกษามากการศึกษาน้อย ทำงานใจสมองหรือใช้กำลัง แต่เราทุกท่านก็ต้องทำงาน นะ <laughs> ความรู้ความรู้ ที่มีมาจากการศึกษา ก็ส่วนหนึ่ง ความรู้รอบตัว ก็อีกประการหนึ่ง เห็นบางคนบอกว่ามีความรู้รอบตัวรอบเรือน <laughs> หรือบางคนบอกว่าโยแต่เรือนก็รู้เรื่องรอบตัว รู้เรื่องเพื่อนได้ดี <laughs> ทีนี้ความรู้นี่มันมีทั้งความรู้ที่เป็นไปเพื่อ การงาน ความรู้ที่เป็นไปเพื่อดับทุกข์ และความรู้ทั่วๆไปท่านผู้ฟัง นะ เอาพูดถึงงาน งานนี่มันหมายถึงหน้าที่อาชีพประการหนึ่ง แล้วก็งานที่เกิดขึ้นในทางสังคมอีกประการหนึ่ง เนี่ยอยู่ที่ว่า เราจะมุ่งหมายหรือมองการงานแบบไหน วันนี้มีข่าวมาประชาสัมพันธ์กับญาติโยมท่านผู้ฟังที่อยู่บริเวณ ไม่ไกลจากวัดบ้านสวนควนขนุน นะ ข่าว งานศพของ อดีตสทปรีชาทองทรง นะหรือว่าหลายคนเรียกว่าสทชา ซึ่งท่านได้ เสียชีวิตไปเมื่อวัน อังคารที่สิบแปด นะที่ผ่านมา เจ้าภาพก็ ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านสวน เนี่ยต่อวันเสาร์นี้ วันเสาร์ที่ยี่สิบสองท่านผู้ฟัง ก็มีการ ฌาปนกิจศพหรือว่าประชุมเพลิง ก็ใจว่างานก็น่า ตรงกับวัน วันนัดวันศุกร์นี้ นะท่านผู้ฟังส่วนใหญ่ ที่เป็น <coughs> เพื่อนบ้านก็รู้จักดี พูดถึงสทปรีชานี่ท่าน เป็นคนที่ทำงานเพื่อสังคมมายาวนานเหมือนกันนะ ก็ทำประวัติจากคุณโยม ปาววน ซึ่งเป็นญาติสนิท และก็ทำจากภรรยาของท่านวันก่อนมาพูดคุยได้นิมนต์อาตมาเทศน์ต่อวันเสาร์นี้ ถามว่าประวัติของ คุณพ่อปรีชาปันปลือมั่ง ก็บอกว่าสมัยก่อนก็ท่าน ลงสมัคร ออกก่อนหน้านี้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก่อน สมัยกำนันจักรเนาะ <laughs> นายก วิจักร อินทรสม <coughs> อินทรสมบัตินะนะสมัยโน้น แล้วก็ได้รับการเลือกตั้งมาตลอดเลยนะเสสมัยติดแหละ จนถึงสมัยนายกสมเกียรติทองพันธ์ปัจจุบัน นะแล้วก็ ท่านเคยประกอบอาชีพ รถท่องเที่ยวด้วย เห็นบอกว่าเคยซื้อรถท่องเที่ยวจากปาปายอมมา อาตมาก็ถามว่าอ๋อเราเห็นโยกวนนุ่นใจไปวิ่งรถป่ายอมมา ญาติพี่น้องบอกว่าอ๋อไม่ใช่ว่าไปวิ่งป่ายอมปัดลุงแต่หมายถึงว่า ซื้อรถ ท่องเที่ยวมาจากปาปายอม แล้วก็มาวิ่งรับส่งนักเรียน นะ ถึงกับตอนหลังนี่ท่านซื้อรถรถตู้ด้วย รถตู้สำหรับรับส่งนักเรียนตามโรงเรียน แต่ว่า ประมาณปีหกห้า สามปีที่แล้วนี่ได้ประสบอุบัติเหตุเที่ยวเที่ยวเขาออ นะ ก็นอนพักรักษาตัวอยู่ นานเหมือนกัน ที่สุดก็ ท่านก็เสียชีวิตจากไป นั่นก็ควักข้าวประชาสัมพันธ์ท่านผู้ฟัง นั่นเรื่องงาน งานฌาปนกิจศพ อ้าวอีกงานหนึ่ง อันนี้ผ่านมาแล้ว เป็นงานที่ ข้าราชการแล้วก็ ญาติโยมที่เป็น ก็เรียกว่าประชาชนทั่วไป <laughs> ต้อนรับนายกรัฐมนตรี แพทองธารชินวัตรหรือว่านายกอุ๊งอิ๊ง มาบ้านเรามาควนขนุน <laughs> มาทะเลน้อย จะสังเกตได้ว่าจังหวัดพัทลุง อำเภอควนขนุนหรือว่าทะเลน้อยนี่ ผู้นำประเทศหรือบุคคลสำคัญดาราดังๆ หลายคนหลายท่านนี่จะมา มาเกือบทุกคนนะ ทุกๆปีจะมีคนเด่นคนดังมา นี่ก็เหมือนกันนายก อุ๊งอิ๊งมา วันนั้นก็ เห็น <coughs> ข้าราชการ ไปต้อนรับกันมากมาย นะ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอาตมาก็ คนเลน้อย โยมเล็ก นิมนต์ไปชั้นเพติบานกับอาจารย์พรหมนะไป มีเจ้าวาดของ วัดกวนด้วยวันนั้นก็ไปชั้นเพติบานโยมเล็ก ระหว่างเดินทาง ก็สังเกตเลยสองข้างทางมี จิตอาสาเสื้อเหลือง แล้วก็ เจ้าหน้าที่ของเทศบาล เจ้าหน้าที่ของอำเภอ หลายๆคนหลายฐาน ช่วยกันปัดกวาด ถนนหนทางสะอาด แล้วก็มี มีธงด้วย <laughs> จนพอท่านพรหมเร่ง เร่งโยกว่าโอ้ พัฒนาทำมุ่นต่างเสด็จเลยนะ พอรักปักรถเลี้ยวมาที่ทางแยก ท่านสังเกตว่า ป้ายของท่านที่เป็นการ <coughs> ประชาสัมพันธ์เรื่องพุทธาภิเษก <laughs> หมอนุ่งเคยลอมป้ายเราได้แล้ว เคยลอมป้ายผมได้แล้ว อ๋อ พอจะปักเห็นป้ายลุงวีนอนกลางน้นอยู่กัน <laughs> ป้ายลุงวีนอนอยู่กลางน้นกันเออ ไม่จับก็ขึ้นได้แล้วไหม นะถูกตอด แต่เห็นป้ายของโจ้เจ้าปองไม่ถูกตอดป้ายใหญ่เหมือนกันป้ายโจ้เจ้าปอง ที่ติดไม่ถูกตอดนี่เข้าใจว่าน่าจะอยู่ในเขตบ้าน แต่ป้ายของลุงวีหรือป้ายของปอตันพรมที่ทุก นอนกลิ้งอยู่กลางด้นนั้น น่าว่าก้าวมาเขตของ ของล่วงไหม นะ อันนี้ ถึง แต่อย่าไปโกรธนะ ลุงวีหรือว่าก็ไอ้ที่ตกตอดไปนักการเมืองที่ว่า หรือ ท่านผู้ฟัง ที่ติดไปใกล้กล้องไปประชาสัมพันธ์ร้านที่ตกตอดไป เพราะว่า ถ้าเกิดเราเป็นเขตของหลวงนี่ เขาก็มีสิทธิ์ ที่จะโทษนะหรือบางครั้งบางที บางพื้นที่นี่ก็ไม่ติดเลยนะ <coughs> ผิดกฎหมายบางพื้นที่นะ นี่จะยกตัวอย่างว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งไม่ไม่กี่วันที่ผ่านมา อาตมาเดินทางไป โก้โพนะ ถึงผ่านบริเวณที่บรรพต ตอนนี้ก็มีการตัดถนนขยายถนน ทำต้นไม้ อย่างนี้ได้ยินจากลุงวีเล่งก่อนที่แถว บ้าน บ้านขายเชือกแถวไปดอลลาร์นี่ทำต้นไม้กันจริง เห็นว่าเยี่ยมต้นตัวนี้ได้กินต้นกัน ถึงพูดถึงที่นู่น ที่ตั้งไปก็พูด นะ ก็บ้านหลายหลัง ตกเรือ ตก ตัด นะเห็นเขาตัดปูนไปถึงปักตูบ้านเลย ก็น่าเห็นใจเหมือนกัน ซึ่งคิดว่าคงจะ ไม่ได้กำไรหรือไม่ได้ประโยชน์อะไรนะชาวบ้านที่ว่าทำต้นมาทำบ้านมาถึงต้น <laughs> ไม่ใช่ทำต้นถึงบ้าน อ่า นายวัวล่องคนกับรัฐมาบอกว่า เออแล้วก็ไม่รู้ชาวบ้านตอนสร้างบ้าน ว่าไม่ใช่ก็ไอ้ลำเราก่อยกว่ามาแล้ว <laughs> ถึงบางคนที่รู้ ถึงก็ลำมาก็เหมือนเป็นเพิงเป็นร้านค้าขายของร้านกาแฟร้านขายของชำเล็กๆน้อยๆ หรือว่าร้านต้มจีน <laughs> อันนั้นไม่ปลื้อนะ เพราะมันลงทุนไม่มากในการปลูกสร้าง จะตกทางบ้านเมืองทางการก็เรือต้นก็ ไม่เสียหายมาก แต่บางคนที่สร้างเอาจริงเอาจังทำประตูทำหน้าต่างสวยงามปูเบื้องเรียบร้อย ก็ตกตุบตกเรือตกตัด นะคงจะเสียใจอยู่เหมือนกัน <coughs> คราวนี้เป็นเรื่องที่ควักไว้ให้คิดท่านผู้ฟังนะ <coughs> เคย ที่สร้างบ้านสร้างเรือนนี่ พยายามอย่าให้ลำร้อยกว่า หรืออย่าไปกินพื้นที่ของหลวงก็ นะ ในรั้วร่องก็เล่งน่าคิดเหมือนกันนะปล่อยอาตมาตาม แล้ว มันไม่ก็ไม่รู้คนประมาณปกติก็น่าจะรู้ไหนว่าก็รู้นี่แต่ถ้าคนก็อยากได้ก็ไม่ดีก็ว่าปลื้อกัน <laughs> แต่ท่านผู้ฟังนะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำความเข้าใจ นะ อ๋อนั่นเรื่องของงานเรื่องของบ้านเมือง เอาเรื่องเรื่องของนายก นายกแพทองธารนะคิดก่อน ก็มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบ นายกอุ๊งอิ๊งนะ แต่อาตมามองว่าไม่ว่าใครมาเป็นผู้นำประเทศหรือว่านายกรัฐมนตรี เราก็ต้องทำใจยอมรับนะ มันเป็นเรื่องของการเมืองบอกแล้ว แต่ละสมัยบางสมัยก็ตกใจบางสมัยก็ไม่ตกใจ เราเป็นคนไทยก็ต้องยอมรับเสียงส่วนใหญ่ <laughs> ไม่ว่าก็จะมีที่มาที่ไปบรรลือนะ อย่าไปลงถนนเดินประท้วงกันแล้วกันนะเพราะว่าเราได้รับบทเรียนเด็กสมัยปีอาสองอาสามใช่ไหมเสื้อเหลืองเสื้อแดงนี่คนรบคนตายกัน เป็นร้อยเป็นพัน คนไทยคงจะได้รับบทเรียนนักแล้ว ทีนี้ก็ต้องปรับตัวทำความเข้าใจ แล้วก็ส่งเสริมคนดีทำหน้าที่ ถ้าส่งเสริมไม่ได้ก็ ก็ตามใจยอมรับนะ นี่ถ้ามองในแง่ดีนะ การที่ผู้นำประเทศมานี่ ก็ดีประการหนึ่งคือบ้านเมืองเราสะอาดขึ้น <laughs> สังเกตเมื่อที่แรกเดียวว่าด้นแวว มีการ ตกแต่งต้นไม้ตัดหญ้า เก็บขยะ ก็ขับรถไป มันก่อนอันนั้นว่ามีหลายวัวนายวัวหลายคน นายวัวล่องนายวัวโอนายวัวโอม นายวัว ที่คนปรีกันนาย <coughs> วัวรุ่นหลายคนขับรถไอ้ เพราะว่ามีกิจนิมนต์ไล่งานก็บางทีใช้รถไล่กัน <laughs> ในหนังรถไล่โย ก็ เนี่ยแต่ละคนก็เวลา ขับรถไอ้ก็ พูดคุยกันเรื่องตัวไป นี่ที่บอกว่านายว่าโอ้นี่หรือวัดดิเจงนี่ก็จะว่าลง รอต่อกันราจะไม่นะ นายว่าบอกว่าอ๋อดีเหมือนกันนะอุ้งอิงมานะ บ้านเราในสะอาด น่าจะมาประจำนะมาทุกอาทิตย์เลยก็ดีเหมือนกัน <laughs> เนี่ยความมองไงดี ถึงคนที่รู้จักเห็นโยมจิมบ้านหน้าสวนนี่ ไปใต้รูปโคกระตบไล่ด้วย นะ หรือหนังรถปั้นตลาดตันพระวิเชียรชุมทองเห็นคนก็อย่างแน่นรถจอดเต็มหมดวันนั้น นะคงจะค่ายของดี นะมีไงดีเหมือนกันทุกคนมองในแง่ดี นะเอาธรรมาวันนี้จะพูดเรื่องของ <coughs> นโยบายของรัฐบาลแล้วก็โยงหลักธรรมนะ รัฐบาลนี้นี่ก็มีนโยบายที่ประกาศกับพี่น้องประชาชนเรื่องไร นโยบายที่หนึ่งรัฐบาลบอกว่าจะผลักดันให้เกิดการปรับโครงสร้าง หนี้ทั้งระบบ นะ เคยไม่เป็นหนี้ยกมือขึ้นท่านผู้ฟัง <laughs> หลายคนบ่นกันนะ เป็นหนี้เป็นสิ้นกันคนที่ไม่เป็นหนี้นี่สบาย เพราะพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าอินาทานังทุกขังโลเก การกู้หนี้เป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก นะ ทีนี้รัฐบาลก็ประกาศนโยบายว่า ประชาชน <coughs> เป็นหนี้โดยเฉพาะหนี้เรื่องบ้านเรื่องรถตั้งหนี้ในระบบหนี้นอกระบบ หนี้ในระบบคือตัวกฎหมาย หนี้นอกระบบก็อย่างเช่นว่า เที่ยวไปกู้ยืมเงินของ คนที่เขาปล่อยเบี้ยเงินกู้นอกระบบได้ป่ะ นะ เขาคิดดอกแพงเลย หรือบางทีก็ เป็นกลุ่ม ใจหมวกกันน็อก <laughs> คือถ้าเกิดว่าไม่จ่ายตรงเวลาหรือว่าไม่ให้ดอกนี่อาจจะถูกทุบตีทำร้าย หรือว่า มีการ <coughs> ยกหยุดสิ่งของ จน มากมูลค่ามากว่าเงินที่เราไปเอาของเขามา อันคือนี่นอกระบบ รัฐบาลพยายามส่งเสริมให้คนไทยนี่พยายาม <coughs> ทำงาน ให้สอดคล้องกับเงินเดือนหรือว่า ถ้าเป็นไปได้นี่เพิ่ม <coughs> ส่งเสริมการออมในรูปแบบต่างๆนี่พูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตของคนไทยยุคปัจจุบันนี่รู้สึกว่าโดยมากแล้ว คนไทยนี่ ที่เป็นดีเพราะว่า ใจแข็ง <laughs> บ้านเราว่าใจแข็งใจเกินตัวจริงไหมท่านผู้ฟัง ลองเล่ก็ได้วิถีชีวิตของเราปัจจุบันนี่ เตือนตึงชีกตาแกลกไปไหนก่อน หรือว่าไปร้านนมจีนร้านน้ำชานี่บ้านเราไม่เพลอใช่ไหมคงจะจ่ายไม่กี่บาท แต่ว่าคนส่วนใหญ่นี่บางทีวิถีชีวิตในเมือง พอออกจากบ้านหล่อมุ่นก็อ่าการทำบันรถแล้ว พอกดโทรศัพท์เอากาอินเทอร์เน็ตแล้ว <coughs> แควจันต่างๆ <coughs> สินค้าต่างๆส่วนมากเราสั่งของออนไลน์ใช่ไหม <coughs> เฮ้ยไอ้นู่นก็อยากได้เอ้นี่ก็อยากได้เอาจ้างมาจ้างมา รายจ่ายมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นเองเป็นที่มาของหนี้สิน <coughs> เนี่ย เพราะกิเลสต่างโลกมันโยยวนให้เราอยากได้ อยากซื้ออยากหน้ามา จนเกินความพอดี นี่ กับบุตรรัฐบาลก็ทำทุกนะแต่ว่าต้องการให้เรา พยายามลดหนี้สิน เนี่ยเขาก็เข้าใจแต่ว่าไม่ทราบว่า ช่วยได้ มากน้อยแค่ไหนท่านผู้ฟัง ด้านเรื่องของ นโยบายแรก นโยบายที่สองรัฐบาลบอกว่าจะดูแลส่งเสริม ปกป้องผลประโยชน์ของผู้ประกอบการไทย ธุรกิจ เอส เอ็ม อี จะมีการแข่งขัน ที่เป็นธรรม เนี่ยเด็ก จ้องวันปลากรที่นำเรื่องของ การค้าขาย ของต่างชาติที่เข้ามาแทรกซึมในประเทศไทยนี่มีมาก เดี๋ยวนี้ คนจีนใช่ไหม จนมาคนจีนกว่ารังก็มีนะความจริงแต่กว่ารังมีมาก่อนแหละ แต่สมัยนี้นี่คนจีนมาทำธุรกิจการค้ามา แล้วก็ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็มีเงินลงทุน แล้วก็การลงทุน แล้วก็ถ้าพูดถึงความเชี่ยวชาญชำนาญเรื่องการเศรษฐกิจนี่ คนจีนส่วนมากจะมีความชำนาญว่าคนไทยเนี่ย ไม่จับปันเปลือแต่ว่านะเป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหม ก็ต้องยอมรับในตรงนั้น เนี่ยรัฐบาลก็เห็นตรงนี้ ว่า คนไทยนี่มีความอ่อนแอ ในเรื่องของการค้า การส่งการปลีกพวกนี้ พยายามช่วยเหลือด้วย นะ นโยบายที่สามรัฐบาลบอกว่าจะเร่งออกมาตรการ เพื่อลดราคาค่าพลังงาน สาธารณูปโภค ปรับโครงสร้างราคาพลังงาน ถ้าแลกเรื่องนี้นะเจ็บเบ็ดวัว เออ กลุ้มใจแทนคนไทยส่วนใหญ่ แลกกันมาไม่รู้กี่ปีแล้วเรื่องพลังงานนี่ พลังงานที่หนักที่สุดคือน้ำมันท่านผู้ฟัง ทุกรัฐบาลเห็นไหม คนที่เขามีความรู้นะเขาบ่นทุกเลย คนทั่วไปไม่ค่อยลงลึกในรายละเอียดในการศึกษาหาข้อมูล ก็ว่าคนประเทศไทยนี่จริงเราไม่จำเป็นต้องใช้การน้ำมันแพงขนาดนี้ แต่เหตุที่แพงเพราะอะไร เพราะว่าขั้นตอนของการผลิตแล้วก็ เอ่อเนี่ยนักการเมืองนี่แหละ ไม่ทำให้ ลดต้นทุน เนี่ย ถ้าพูดแล้วมันยุ่งยากซับซ้อนมันเข้าใจยาก แต่ว่าเรื่องปัญหาพลังงานนี้เราเสียเปรียบ มานานแล้วหมายถึงว่าประชาชนทั่วไป การที่จ่ายภาษี เนี่ย ไม่รับรัฐบาลนี้จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ไหมเมื่อนโยบายที่ประกาศออกมา ก็จะเป็นเพียงนโยบายหาเสียงแล้วกันนะ ถ้าช่วยประชาชนได้ หรือว่าการโดยสารในการเดินทาง ใช้ที่มันแพง เพราะว่าไม่ว่า กสมกหรือว่าเอกชน ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการจราจร เมื่อต้นทุนราคาน้ำมัน หรือว่ายานพาหนะมันมันแพง ก็ก็ต้องคิดการโดยสารแพงขึ้นตามตัว <coughs> เนี่ย ก็ ตามใจเราเลยนะถ้าเกิดว่าแก้ไม่ได้ <laughs> นะพยายาม ทำใจ เอานโยบายที่สี่ รัฐบาลหมัวจะสร้างรายได้ไหม โดย ทำเศรษฐกิจ นอกระบบขึ้นมา ให้ร้อยเหล่าเศรษฐกิจนอกระบบ เคยได้ยินใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็บอกว่ารัฐบาลจะทำธุรกิจที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาไว้บนดิน คุณคุณจังนโยบายนี้ ก้องเป่าแมวไหมนี่ <laughs> ท่านกว้างกว้างออกไว้เป่าแมวคือใคร อดีตนายกตักกี้ มีอยู่สมัยนั้นในที่ตอนอดีต ท่านนายกทักษิณ ท่านมีนโยบายบอกว่าจะทำ ห้วยใต้ดินเอามาไว้บนดิน ก็มี คนประท้วงส่วนหนึ่งกันไม่ใช่ส่วนหนึ่งเลยมาก คนที่ไม่เห็นด้วยนะ คนที่เห็นด้วยก็มีส่วนหนึ่ง คนที่ไม่เห็นด้วยก็มาก จนไปถึงมีการ ประท้วง เดินกระบวน สมัยนั้นกำนันสุเทพนะกปปส พ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนเป่านกหวีดเดินกระบวนนะ ก็เล่าเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองที่ผ่านมาในสมัยนั้น ก็นี่ นี่พอมาถึง โลกอุ้งยิงก็ ไม่จับเอาขึ้นมาได้ไหมล่ะนะ ห้วยเบือที่อยู่ใต้ดิน <laughs> ไม่ต้องเอาขึ้นมันก็ได้นะให้อยู่กับมันขี้หนูข้างหลังใต้ดินแบบนั้นนะท่านผู้ฟังเพราะว่ามองแล้วเห็นว่าเรื่องของอบายมุขนี่ ไม่ว่าจะมี ผล ตอบรับ ที่เป็นก็เรียกว่าส่วนแบ่งส่วนต่าง นะแต่เลขมันเราเหมือนกับว่าถ้า ให้ญาติโยมมาเล่นการพนันในวัดเวลามีงานศพหรืองานอะไรก็ตามนะงานประจำปี แล้วก็วัดเก็บกาติ้ว ติ้ววงพายติ้ววงไฮโล ติ้ววงการพนัน มันนี่ได้สักกี่บาท เอ้าต่อให้ได้มาก แต่ว่าอย่าลืมว่ามันเป็นการส่งเสริมให้คนหลงใหลติดอยู่กับอบายมุข แล้วก็ไม่เอาเวลาในการทำงานทำงานทำการที่สุจริต นี่ในทางบ้านเมืองก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเปิดบอลเสรี เล่นการพนันได้อย่างถูกกฎหมายทุกชนิด อะไรที่อยู่ใต้ดินเอาขึ้นมา ก็ต่อไปคนก็ ขี้เกียจทำงานเพราะว่างรวยทางลัดกันไป นะเนี่ยนะบังก็ลองคิดแลดี นะอันนี้ก็ หลายคนมอง ต่างมุมก็มีแต่เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ คงจะไม่เห็นด้วยแต่ใด นะทำดำให้ขาวทำเทาให้สะอาด ดำก็คือดำเทาก็คือเทาขาวคือขาวท่านว่า นะ อ่ะ แต่ถ้าเกิดเขาก็ทำจริงๆบางทีเราไม่ใช่ห้ามได้ นะท่านฟัง แต่จริงมีอยู่แล้วนะลอตเตอรี่ก็มีอยู่แล้ว นะถ้าจะซื้อถ้าจะเล่นถ้าจะเสี่ยงโชค <coughs> นโยบายที่ห้ารัฐบาลจะเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างความเชื่อมั่น ในการจับจ่ายจ่ายสอย หรือว่าผลักดันโครงการ Digital Wallet <laughs> จ่ายเบี้ยกันต่างอากาศท่านผู้ฟัง <laughs> อันนี้มันมีข้อดีข้อเสียเหมือนแต่เรื่องเดียวนะแต่ข้อดีคือมันสะดวก แต่พวกเราเล่นสมัยนี้เราสะดวกใช่ไหม เราไม่ต้องปอกเบี้ยมากๆนะ หรือว่าจะซื้อของไม่กี่บาทไม่กี่ชิ้นนี่ไม่ต้องเที่ยวปอกโลกตัง โอนโอนได้พี่จ่าย Digital Wallet นั่นก็ดี สะดวกในการจ่ายจ่าย แต่ว่าข้อเสีย ข้อเสียก็คือเมื่อจ่ายสะดวกมันก็จ่าย จ่ายง่ายจ่ายโลนได้ง่าย นะเพิ่มหนี้ล่ะอะไรทีนี้ หรือว่าตกช่อตกโกงได้ง่าย เรื่องนี้แลกกันไม่จบที่ตรงกลาง คงจะไม่จบไปอีกหลายปีเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือว่าพวกมิจฉาชีพทางเทคโนโลยี เห็นข่าวมาล่าสุดนี้ทางรัฐบาลจีนนี่ ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เรือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการสืบสวนสอบสวน คนนั้นเก่งมากนะเหมือนพระเอกฮ่องกงเลยเป็นตำรวจจีน ที่มากวาดล้างจีนสีเทาในประเทศไทย จับได้เป็นพันๆเลยคนเลย แล้วในประเทศเขาเองท่านผู้ฟัง ปั่นปั่นคนนั้นตกประหารชีวิตนะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ โอ้ ถ้ามองแล้วมันก็น่ากลัวเหมือนกัน หมายถึงว่าชีวิตที่ถูกประหารถูกฆ่า ทำความผิดไม่รู้กี่ครั้งนะแต่ว่าพอผิดแล้วก็ไม่ให้โอกาส ถึงเนี้ยการที่เขามาประเทศไทยนี่บางคนบอกว่าเนี่ยเนี่ย ถูกรัฐบาลจีนตบหน้าเอาแล้ว บางคนบอกว่าโอ้ พวก นักการเมืองหรือว่าคนที่เขาได้รับผลประโยชน์นี่ ถูกตบหน้าก็ไม่กลัวเพราะหน้าเขาดานโอ้มองไปนั่นแล้วบางคนวิพากษ์วิจารณ์ไป <laughs> แต่ถึงแบบนี้ก็อยากให้ เรื่องนี้มัน จบลงด้วยดีท่านผู้ฟัง อยากให้รัฐบาลไทยจับมือกับรัฐบาลจีนในการปราบปราม พวกมิจฉาชีพพวกนี้ เพราะว่ามิจฉานี่คือพิษนะ พิษตั้งแต่ต้นแล้ว โดย ต่าง คนของเรา จะเป็นนักการเมืองหรือว่า นักธุรกิจที่รับผลประโยชน์ในการแอบส่งเสริมหรือสนับสนุนพวกนี้ให้มันอยู่ได้ แต่ผลเสียมันก็เกิดมากมากกว่าผลได้ นะพวกนะเพราะมันได้เฉพาะกลุ่มบุคคลบางคนไม่กี่คน ไม่ไม่กี่กลุ่มแต่ว่าคนที่เสียหายก็คือพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะไม่รู้ไอ้ทุกโลกต่อใด นะกอง อ้าวทีนี้นโยบายที่หก <coughs> รัฐบาลจะยกระดับการเกษตรแบบดั้งเดิม ให้เป็นเกษตรทันสมัย พูดง่ายๆว่านำอุปกรณ์ที่ทันสมัย เข้ามาใช้ ในการทำการเกษตร เดี๋ยวนี้ก็ปลูกได้เบ้ต้นไม้ใช่ไหม โยบนตึกก็ปลูกต้นไม้ได้เหมือนกัน <laughs> นะเห็นก็ปลูกกันในน้ำก็ยัง พอใจเทคโนโลยี แต่ต้องระวังอีกข้อหลานี่ ความทันสมัยนี่มันมีผลเสียเหมือนกันอีกด้านหนึ่งหล่ะก็คือ ถ้าจ่ายสารเคมีจ่ายสารแรง แม้แต่ สัตว์ใช่ไหม หมูเอ็ดเป็ดหมูเป็ดไก่ที่เขาเลี้ยงใช่ไหม ไปแรงเนื้อแดงไปแรง อาหารมัน เกิดสารในร่างกายเป็นพิษขึ้นมาแล้ว ยาบางชนิด หรือว่าอาหารบางชนิดที่ ต้องการให้มันอยู่นานๆเจ ยาเจ ลามไปถึงผลไม้กันใช่ไหม จริงๆเรื่องนี้ก็รู้กันมานานแล้ว นะ ว่าเทคโนโลยีเดียวเข้ามานี่ มันมีผลเสียเหมือนกัน รัฐบาลว่าต้องการให้ครัวไทยไปครัวโลก ก็ ก็คิดง่ายได้แต่เวลาทำจริงๆนี่ก็ต้องเล่ว่าความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนท่านผู้ฟัง นะคิดดีดีแล้วแต่ว่าในการทำนี่ก็ต้อง แล่มันรอบด้าน ว่า ผลข้างเคียงหรือผลกระทบมันมีไหมอ่า นโยบายที่เจ็ดจะส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะ มีผลเสียหน่อยเนี่ย โดยมักจะมีผลดี นอกจากว่านักท่องเที่ยว มาทำลายสิ่งแวดล้อมแต่คงจะไม่มีนะนี่แต่สมัยก่อนก็ลักปะการังมั่ง ทำเรียกว่าขยะไว้ ในที่ต่างๆแต่ยุคปัจจุบันนี้คนก็ เริ่มใส่ใจสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมคือมีจิตสำนึกมากขึ้น คนทั่วโลกนะ ก็ไม่เดียวทำลายสภาพแวดล้อมแล้ว ก็มาเสพความสุขทาง ร่างกายทางตาอะไรเห็นบรรยากาศดีๆได้อากาศสดชื่น ก็ก็พอใจ จำได้ไหมที่เคยบอกว่ามีฝรั่งคนหนึ่งที่แกร่ำรวยมาก แกย่อมชาวพื้นที่ ของของหลายๆประเทศนะให้เป็นพื้นที่สีเขียวไว้ เพื่อต้องการเป็นปอดของโลกเบี้ยแกเหลือจ่ายนี่ แกเจ้าตั้งไว้เลยอย่าให้ไปคนอย่าให้คนไปตัดไม้ทำลายป่า นี่น่าชื่นชมมากลักษณะนักท่องเที่ยวแบบนี้หรือว่าคนที่มีเงินและจ่ายเงินในการช่วย โลกมนุษย์ <laughs> แต่ว่า เอาเวลาก็รายการหมดแล้วนโยบายไม่หมดที่เลยว่า รัฐบาลไอ้นโยบายที่เป็นอะไรแก้ปัญหายาเสพติด รัฐไอ้นโยบายที่เก้าแก้ปัญหาอาชญากรรม และก็นโยบายที่สิบส่งเสริม การพัฒนาศักยภาพสวัสดิการสังคมนะอ่ะเวลาไม่พอก็ว่ากันวันพระหน้ากันทุกครั้ง ในท้ายสุดนี้เรานัดคุณบาซีรัตนตรัย
Blue disc mode.
คุณทำความดี ที่ท่านทั้งหลายได้มาเป็นอบรมสั่งสมมา ก็จงรวมเป็นเดชา ปลวาปัจจัยท่านคิดหวังสิ่งไหน ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เลือกวิสัย ก็สิ่งนั้นจงประสำเร็จทุกคนทุกฐานให้ท่านผู้ฟังมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงมีอายุวันนะสุขภลา ปฏิภาณสร้างสมบัติธรรมสร้างสมบัติทุกประการ พบกันใหม่วันพระหน้าเจริญพร